สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
เอ๊ะ ผมเพิ่งได้ยินว่าเฮียเวียไปแจกเอ่อเสื้อกันหนาวนี่ครับ
อ่า อ่า ใช่ครับ
เออ ยังไงฮะอาจารย์
แล้วก็ผมก็ไปดูนะครับ แฟนคลับเวียเนี่ยนะ
เออเออ ครับผม
ก็ไปแจกเสื้อกันหนาวนะครับแล้วเขาบอกเขาช็อตก่อนที่จะไปเนี่ยนะ
ครับผม ยังไงฮะอาจารย์
เฮียเวียเดินมาเนี่ยเขาถ่ายคลิปมานะเฮียเวียใส่กางเกงขาสั้นเลย
โอ้โห
เออ
บ้านๆเลยบ้านๆครับผม
เออ เป็นกันเองมาก นะครับ
ครับผม
มาดเท่มีน้ำใจ
อ่าเนี่ยแหละฮะคนที่เราสนับสนุนครับผม
อันนี้แหละที่ผมชอบ ชุดไหนก็หล่อเข้มนะ
อ่า แน่นอนนี่แน่นอน
และมีน้ำใจยังไงครับ คือนอกจากไปแจกแค่เสื้อหนาวไปรถเฮียไปรถเฮีย
อ่า อ่า นี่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 เออ
เออนี่แหละผมแค่คลิปสั้นๆเนี่ยนะผมก็ต้องมาวิเคราะห์
ครับผม ครับผมครับผม
อืม เนี่ย เวียเนี่ยเขาเป็นกันเองมาก
ครับผม
พระเอกบางคนเขาก็มีใส่ขาสั้นไง
ครับผม
นะ แต่ก็น้อยไง แต่เวียเนี่ยเขาดูเป็นกันเองไง ใส่แล้วเดินมาปุ๊บปุ๊บผมดูเดินมาพระเอกตัวก็สูงนะฮะ
อืม อ่าฮะฮะ
เออ นี่ไง คือแบบว่าแบบแม้แต่อิริยาบถง่ายๆเนี่ยนะ
อืม ครับผม
ผมไม่แน่ใจว่าคนแอบถ่าย แต่ไม่น่าแอบหรอกเออแต่นั่นแหละ
ครับครับ
แต่มันดูเป็นธรรมชาติไง
เออเออ
แล้วแล้วก็ที่ที่มันเดินไปเนี่ยนะ มันก็ดูเป็นธรรมชาติไง
ครับ
เออ นี่แหละ
ฮะฮะ
ผมก็เลยคิดว่าเออแบบ เนี่ยต้องมาวิเคราะห์ให้แฟนคลับฟังนิดนึง
ยังไงฮะอาจารย์
อ่ะก็นี่ไง
อ่า
คือผมก็จะบอกว่าแบบเวียเขาดูเป็นธรรมชาติ
อ่าครับ
ดูเป็นแบบเนี่ยอย่างที่เราบอกวิเคราะห์ข้อดีของเวียมาหลายๆอันเนี่ยนะ
อ่า อ่าครับ
ผมว่าอันนี้นะก็เป็นอันที่แบบมันน่าสนใจไง
อ่าฮะฮะ
นะครับ
ครับผม
เขาไปแจกเสื้อหนาว
อ่า
นะแล้วเขาก็แบบเหมือนกับว่าทักทายเป็นกันเองกับคนที่มา
ครับผม อ่า ครับ
อ่าเขาเรียกว่าแบบมาช่วยเขาแบบเนี่ยไปรถเฮียไปรถเฮียอะไรเงี้ย
อ่า เออเออเออ
เออ นี่ไง
ครับผม
ผมก็ ผมก็เลยคิดว่า อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมสำหรับแฟนคลับ
ครับ ก็มีความเป็นบ้านแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าใส่ใจคนอื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อืม แล้วก็ทำบุญทำบุญอะไรอย่างงี้
นั่นแหละ
แล้วก็จริงๆคลิปนี้ก็สั้นๆแหละ เราก็อยากจะแค่มาเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความขอบคุณ แล้วก็ชื่นชมที่เวียเขาทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี
อ่ะ อย่าลืมกดไลค์
นะ ครับผม
กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
ครับผมฮะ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 
เออ นะ
ครับผม
คือจะบอกว่าอะไรอ่ะ คือทุกคนก็มีน้ำใจแหละ
อ่าครับผม
แต่ทำไมผมถึงอินกับน้ำใจของเวียเป็นพิเศษอ่ะ
ทำไมฮะอาจารย์
ก็ไม่รู้ คือ คือมันดูเป็นแบบ เอาอย่างนี้ผมรู้แหละ
ครับผม
มันความเข้าถึงได้อ่ะ
อ๋อครับครับครับ
คือก็จะมาคือพระเอกส่วนใหญ่มีมาดพระเอก
ครับผม
นี่เขาก็ยังมีมาดอยู่ไง แต่มาดนะมันดูไม่เหินห่างจากเราไง
อืมคือใกล้ชิด
ไม่ไม่เหิน อ่า ไม่เหินห่างจากปุถุชน มันเหมือนกับว่า เอางี้ อย่างงี้ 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 ผมรู้แล้ว
ครับผม
มัน เขาเหมือน ไม่ใช่มัน เขาเหมือนเพื่อนเราอะ คนหนึ่งไง
ครับผมครับ
เขาจะว่ามันจะมีพระเอกอีกคนที่มันเหมือนเพื่อน เออ จริงๆนะ มันเหมือน เหมือนเพื่อนจริงๆเลยนะ
อ่า ครับผม
นี่ผมผม สมัยก่อนผมทำงานกสิกรไทยนะ
ครับผม ฮะฮะ
อ่า ผมจำนามสกุลพี่เขาไม่ได้ เขาชื่อพี่ปั่น
อ่า ครับผม
ชื่อจริงชื่อจงรักนะ ถ้าพี่ได้ฟังคลิปผมนะ
อ่า ครับผม
ผมก็ต้องขอบคุณพี่มากนะ ผมไปเข้า
ครับผม
เข้าทำงานในกสิกรไม่กี่เดือนนะแต่ผมชอบพี่เขามาก
อ่าครับ
คือเจ้า คือกสิกรองค์กรใหญ่เนี่ยนะคือพี่ปั่นเขาไม่ได้ใหญ่สุดนะ
ครับผม
แต่ในชั้น ฟลอร์ สิบแปด ของกสิกรเนี่ยนะ
คือใหญ่สุดแล้วอ่ะ
ที่ลาด เออ ใหญ่สุดอายุไม่เยอะด้วย สามสิบแปดเองตอนนั้นนะ
ครับผมอ่าอ่า
เออเขาเป็นกันเองผมไม่รู้ผมผมดูแล้วผมประทับใจเขาไง
พี่ปัดพี่ปัด อ่า
เออแล้วเขาคือมีคนสัมภาษณ์หลายคนนะแต่เขาเป็นคนที่เลือกผมเข้ามา
อ่า
เออผมเพิ่งมารู้ตอนหลังนะ
อ่าอ่า
เออแล้วก็แบบ พี่ปั่นเนี่ยนะ
ครับผม
ขอนอกเรื่องนิดนึงนะแต่แต่ผมรู้สึกว่าพี่ปั่นกับเฮียเวียเนี่ยมีลักษณะคล้ายกันเลยไง
<laughs> ครับผม มีลักษณะร่วมกันก็คือมีความเป็นกันเองกับคนรอบๆตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ เออใกล้ชิดเข้าใจป่ะ เออแต่เฮียเวียอาจจะมากกว่าเพราะว่าเจ้านายบางครั้งเนี่ยใกล้ชิดกับลูกน้องก็ไม่แปลกแต่ดาราที่มันดูแบบกลมกลืนไปกับ
อืม
กับกับคนทั่วไปคือเหมือนเป็นเพื่อนที่มีความหล่อและเด่นนะ
ครับผม อ่า
เข้าใจป่ะเออ
แล้วก็ให้ความเป็นกันเองกับเราเราก็ฟินอ่ะ
เออแต่มันไม่ใช่ อ่าแต่ดารามันดูไกลไปกว่านั้นไง
ครับผม
แล้วทีนี้เนี่ยก็กลับมาพี่ปั่นเนี่ยนะฮะ
ครับ พี่ปัด
คือมีอยู่วันหนึ่งคือกสิกรเขาต้องใส่เสื้อขาวเหมือนกับผมมาทำมอสยามก็ต้องใส่เสื้อขาว
ครับผม
แล้วทีนี้เนี่ย
อันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์อะไรนะที่ที่ที่อยู่ที่สอน
อ่า เออไม่รู้เจ้าหน้าที่ห้องสมุด
เออใช่ใช่
อ๋ออาจารย์เอกชัย
แล้วก็อาจารย์เอกชัยที่ว่าเออให้อาจารย์มาร่วมทีมทีมอ่าครับผม
อ่าอ่าอาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์ อ่าอ่าใช่ต้องขอบคุณอาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์มากนะครับโอ้ท่านเป็นคนใจดีมากแล้วทีนี้ประเด็นมันอยู่งี้
ครับผม ครับ
ประเด็นอยู่ตรงที่ว่า เอ่อพี่ปั่นเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเผอิญเนี่ยเขาแบบคือก็จะว่าคนยุคนี้บางทีดูไม่แก่ไงเพราะเราไม่ได้ทำงานลำบากไงตอนนี้ยุคสามสิบแปดก็ไม่ดูไม่แก่แล้วเขาหันหลังอยู่พอดีไงผมก็ไม่เห็นหน้าเขาแล้วผมนึกว่าเพื่อนผมไปตบไหล่อะ
ครับ ครับ ถ้าเป็นคนอื่นนี่โดนเลยนะ
เออเฮ้ยเป็นไงเขาก็หันมา
ตบไหล่รุ่นใหญ่อ่ะ
เอ้ยอุ้ยสวัสดีขอโทษพี่เขาก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีดีดีแล้วเราเด็กรุ่นเดียวกันเนี่ยเราไม่ต้องเรียกพี่เอออะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเหมือนกับว่าเออเขาเป็นกันเองผมว่าเบียร์ก็คงเป็นแนวเนี้ย
โอ้โห เออขึ้นรถเฮียเลยอ่า
เออ เออเออนั่นแหละแล้ว
อ่าโอเค
เออนั่นแหละอะไรนะ
อืมอืมโอเค
เออนั่นแหละผมจะตอบพี่ปั่นนิดนึงก็เออไม่เป็นไรอย่าอย่าไปต่อเยอะเอาเอาสรุปเลยนะ
ครับ ครับ
นี่แหละผมเปรียบเทียบว่าคนที่ผมชื่นชอบเนี่ยก็จะมีบุคลิกคล้ายๆกันไง
อืม อืม
นะเฮียเวียกับพี่ปั่นเออมีความเป็นกันเองเออแล้วก็แบบว่าเป็นระดับ
มีความเป็นกันเองไม่ถือเนื้อถือตัว
top top ด้วยไง
อ่ารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
อ่ารุ่นใหญ่ด้วยไงเออไม่ใช่ว่าธรรมดานะครับนั่นแหละครับนะก็ผมคิดว่าคลิปนี้จะทำให้คนเข้าใจความเป็นเวียร์มากขึ้นนะครับ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ เออเออเออ ครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ